ไปเบิ่งเรื่องของหน้ากากอนามัยกันแน่นะคะ ปัจจุบันหน้ากากอนามัยแต่ละประเภทก็มีประสิทธิภาพในการกรองฝุ่น PM 2.5 ที่แตกต่างกัน ซึ่งมื้อนี้เฮามีวิธีการเลือกนะคะ การเลือกสิเป็นจั่งใดติดตามได้จากคลิปนี้ค่ะ
ในช่วงปลายปีและต้นปี เราจะเริ่มเห็นท้องฟ้าขมุกขมัว เห็นวิวรอบข้างไม่ชัด ใช่ค่ะ นั่นคือฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือที่เราเรียกกันว่า PM 2.5 หรือฝุ่นจิ๋ว ซึ่งพื้นที่เสี่ยงส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่เมืองใหญ่ที่มีการจราจร หรือรถบรรทุกขนส่งหนาแน่น พื้นที่ที่มีการเผาในที่โล่ง หรือพื้นที่เขตอุตสาหกรรม ด้วยขนาดที่เล็กมาก PM 2.5 จึงสามารถเดินทางเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ แทรกซึมเข้าสู่กระแสเลือด และไปรบกวนการทำงานของอวัยวะต่างๆ ทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ และจะมีความรุนแรงมากขึ้นในกลุ่มเสี่ยง โดยเฉพาะเด็กหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคระบบทางเดินหายใจ ทั้งโรคหอบหืด ภูมิแพ้ เนื่องจากมีความอ่อนไหวมากกว่าประชาชนทั่วไป รวมถึงผู้ที่ทำงานกลางแจ้ง เช่น ตำรวจจราจร พ่อค้าแม่ค้าริมถนน พนักงานกวาดถนน คนขับรถรับจ้าง ทั้งรถจักรยานยนต์และรถสามล้อ พนักงานส่งอาหาร และผู้ที่ออกกำลังกายกลางแจ้ง เนื่องจากได้รับสัมผัส PM 2.5 เป็นเวลานาน จึงอาจเกิดผลกระทบต่อสุขภาพได้ในระยะยาว การป้องกันฝุ่น PM 2.5 ที่ดีที่สุด คือ การหลีกเลี่ยงการสูดเอาฝุ่น PM 2.5 เข้าสู่ร่างกาย แต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จำเป็นต้องสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น ทั้งนี้หน้ากากแต่ละประเภทมีประสิทธิภาพการกรองแตกต่างกัน ซึ่งวิธีการเลือกมีดังนี้ หน้ากาก N95 เลือกที่มีขนาดเหมาะ แนบกระชับกับใบหน้า ครอบจมูกและใต้คางได้อย่างมิดชิด มีสัญลักษณ์มาตรฐานสากล เช่น มาตรฐานอเมริกา มาตรฐานยุโรป มาตรฐานออสเตรเลีย มาตรฐานจีน แบบนี้โอเคค่ะ หน้ากากอนามัยต้องผลิตจากวัสดุสังเคราะห์อย่างน้อย 3 ชั้น โดยมีแผ่นกรองอยู่ชั้นกลาง และผ่านมาตรฐานกระบวนการผลิต เช่น ISO 9001 ISO 14001 ISO 13485 ISO 14971 นี่ก็โอเค หน้ากากผ้าต้องตัดเย็บจากผ้าฝ้ายหรือผ้าสาลูเนื้อแน่นที่ซ้อนกันอย่างน้อย 2 ชั้น หรือมีความหนาไม่น้อยกว่า 0.5 มิลลิเมตร และมีขนาดเหมาะกับใบหน้า นี่ก็ใช้ได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีหน้ากากเพิ่มเทคโนโลยีด้วยนะคะ เป็นหน้ากากที่มีระบบกรองอากาศในตัว ทำให้เกิดอากาศใหม่หมุนเวียนตลอดเวลา ช่วยลดความชื้นภายในหน้ากาก ทำให้หายใจสะดวกและรู้สึกสบายเมื่อสวมใส่ ใช่เลย โอเค สำคัญคือต้องสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นให้ถูกวิธี และควรเปลี่ยนเมื่อใส่แล้วรู้สึกไม่กระชับกับใบหน้า หายใจลำบากมากขึ้น ฉีกขาด เปื้อนหรือเปียกน้ำค่ะ สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว สิ่งที่จะลืมไม่ได้คือ ยาและอุปกรณ์ที่จำเป็น รวมถึงปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ควรหมั่นทำความสะอาดบ้านเรือนอยู่เสมอ โดยใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดถู เพื่อให้สะอาดปราศจากฝุ่น และไม่ควรทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นเพิ่มด้วยนะคะ รู้วิธีรับมือกับเจ้าฝุ่นจิ๋วแล้วก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันนะคะ อากาศเปื้อนฝุ่นมันน่ากลัว ถ้าเรารู้ตัว ป้องกันดี เตรียมตัวดี เจ้าฝุ่นจิ๋วก็ทำอะไรเราไม่ได้